Stream Deck ออกมาอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้ใหญ่กว่าเดิม นี่คือ Stream Deck XL 9,990 จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปอ iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับ เราจะรีวิวในส่วนของ Stream Deck เนอะที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ถ้าใครเป็นสตรีมเมอร์นะ มันก็จะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นเล็ก รุ่นมินิ รุ่นกลาง รุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้เราจะรีวิว Stream Deck เขาเรียกว่า Stream Deck ตัว XL นั่นเองครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนมากมาย แค่ขนาดมันเยอะขึ้นจำนวนปุ่มขนาดมันใหญ่โตมโหฬารมากยิ่งขึ้นแล้วจำนวนปุ่มมันเยอะขึ้น เพราะว่ามันมีหน้าจอที่เป็นปุ่มที่เป็นแบบ LCD LCD คือคุณสามารถกำหนดภาพได้เองหมดเลยกำหนด UX UI หมดเพราะว่ามันเป็นหน้าจอ LCD ที่กำหนดได้เองถึง 32 ปุ่ม จัดเรียงแบบ8คูณ4ให้feedback ที่แบบภาพแบบทันที แล้วก็มีไอคอนแบบ static แล้วก็ dynamic static ก็คือไอคอนนิ่งก็คือกดก็จะเหมือนเดิม dynamic ก็คือจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็แถมขาตั้งแบบแม่เหล็กที่ติดแบบแน่นแบบไม่ลื่นด้วย พร้อมองศาที่เอียงเหมาะสม สั่งการผสมผ่านคีย์เดียวได้ เช่น การเปิด stream การปรับเสียง การสลับกล้อง การเปิดไฟ การเปลี่ยน scene ทุกอย่างเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับรองรับ Chain Reaction ครับเนาะก็คือเหมือน macro นั่นแหละนะครับรองรับคำสั่งหลายขั้นตอนนะครับให้ทำงานต่อเนื่องด้วยการกดปุ่มเพียงครั้งเดียว ก็คือตั้ง macro เป็นปุ่มคือกดครั้งเดียวปุ๊บแม่งไปหมดเลยทั้งส่งทั้งเสียง F ส่งเอฟเฟกเปลี่ยนจอปิดไมค์เพิ่มเสียงเพิ่มอะไรทุกอย่างมาได้หมด แล้วก็สามารถที่จะลากคำสั่งบนคีย์ได้อย่างง่ายดายนะครับปรับไอคอนสร้างภาพทุกอย่างได้ตามต้องการนะครับรองรับ Smart Profile นะไม่จำกัดนะเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ตามอัตโนมัติได้แน่นอนนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ OBS Twitch YouTube Discord Spotify นะครับตัว Philips Hue และอื่นๆนี่อย่างมากมาย เชื่อมต่อ Type C ครับไปยัง Type A นะแล้วก็รองรับ USB 3.0 ใช้งานได้กับ Windows 10 64 บิตหรือใหม่กว่า Mac OS อะไรอย่างเงี้ย interface เป็น USB 3.0 ครับน้ำหนัก 410 กรัม without stand นะครับอุปกรณ์ก็จะมีครบหมดไปใช้ทรง Type C อะไรเงี้ยมีปุ่ม magnetic stand ครับดังนั้นเนี่ยเท่าที่ผมดูตรงนี้เนี่ยใหญ่กว่าเดิมก็คือเป็น32ปุ่มเลย8คูณ4สามารถ adjust ได้นะครับผ่านตัวซอฟต์แวร์ของตัว Stream Deck นะครับ32 ปุ่มเหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่ทำงานแบบมืออาชีพ คือต้องใช้ปุ่มมากถึง32ปุ่มตรงนี้คือเหลือเดียวขาดอยู่แล้ว คือมันสามารถที่จะกดเปิดแอป ปรับเสียง play pause เงี้ยปิดกล้องเงี้ย scene 1 scene 2 scene 3อะไรเงี้ยนึกภาพปะไอ้พวกนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้ว copy paste เห็นไหมมีการ cut อันนี้ถ้าใครใช้งานตัดต่อนะ cut copy undo ใครตามมาตัดต่อก็กด undo บ่อยๆ กด undo ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีปุ่มตัวที่เป็น type ปุ่มที่มันเป็น Stream Deck ต่างๆ Darker Sleep ก็ปิดได้หมด มันก็จะมีแบบซ้อนแอปเข้าไปอีกนะ คือเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบเหมือนเข้าเมนูแอปอะแอปมีอะไรบ้างวะ กด Google Chrome เปิดออกมา คือจริงๆ แล้วเนี่ย ผมจะบอกว่า Stream Deck เนี่ย จริงๆ แล้วมันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนหรอก มันเป็นเหมือนกับการ รวมปุ่มให้อยู่ใกล้กัน อยู่ชิดกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และมีความจำเป็น คือหมายความว่าในบรรดาที่เรากำลังทำงานอยู่อย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องการคือโฟกัสกับงานปัจจุบันที่เรากำลังโฟกัสอยู่ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องการ lean ให้เกิดขั้นตอนน้อยที่สุดนึกภาพออกปะหรือว่าผมเปลี่ยนกล้อง scene 2 scene 3แล้วผมต้องการลดเสียงเงี้ยโอ้โหถ้าผมเปลี่ยนกล้อง scene 2 scene 3เห็นปะกล้อง1 scene 2 scene 3แล้วก็มาปิดเสียงเหรอโอ้ยหาก่อนเนี่ยกว่าจะเลื่อนถึงกว่าจะปิดเสียงได้อย่างเงี้ยเห็นปะ สุดท้ายแล้วผมคงมานั่งอธิบายว่าเฮ้ยอันนี้คือ Ctrl C Ctrl V ง่ายนิดเดียวไม่ใช่เพราะว่าทุกคนคิดเป็นเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยคุณสามารถปรับแต่งได้อิสระตามใจคุณโดยที่สาย2ปุ่มนี้มันเป็นสาย2ปุ่มที่โคตรอิสระ คุณสามารถ adjust อะไรก็ได้ คนที่เป็น DJ หรือคนที่แบบสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคน เช่นการใส่เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์พี่เบียร์ลิฟเฟอร์หรือใครต่างๆนะพี่หมูอย่างเงี้ยเขาต้องใช้อันนี้ในการกดเอฟเฟกต์แล้วคิดสภาพถ้าคุณกดเอฟเฟกต์ได้มาถึง32ปุ่มโดยที่แบบฮ่าฮ่าผีมาปึ้งกลัวแต่สมมติว่าผีมาแล้วก็กดเอฟเฟกต์ผีมาฮืออย่างเงี้ยเห็นปะแต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีตัวนี้ผีมาเหรอผีมาผีมาอุ้ยใส่เอฟเฟกต์ยังไงวะอุ้ยไปหาเอฟเฟกต์ผีไปแล้ว จบเลย รุ่น XL มัน 9,990 เหมาะสำหรับคนที่ต้องการคำสั่งมากถึงสาย2ปุ่ม ต้องการปุ่มที่แสดงอะไรหลาย ๆ อย่าง หรือว่า utility ของมันแต่บางคนอาจจะมองว่าใหญ่ไป ผมเองก็มองว่าใหญ่ไปไม่ผมก็ใช้ตัวเล็กแค่นี้เราก็ซื้อตัวเล็กรองลงมา มันก็ไม่ผิด หรือคุณซื้อตัวใหญ่แบบนี้ก็ได้ ก็ไม่ติดเหลือดีกว่าขาดถูกต้องไหมครับ ดังนั้นอย่างที่ผมสรุปไป ถ้า shortcut บนเดสก์ท็อปคุณต้องใช้ นี่คือ shortcut ในชีวิตจริงครับ Stream Deck XL รุ่นใหญ่สุดสาย 2 ปุ่ม 9,990 ครับ และมีจำหน่ายที่ iHAVECPU เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ